จุปันคุณทั้งหลายฝนนี่บ่แม่นฝนแหลก ฝนนี่เกิดขึ้นมานี่เพียงเล็กน้อยแต่ว่าฝนนี่เคยตกหนึ่งในขั้นสมัยอดีตชาติที่เฮาเกิดเป็นพระเวสสันดร ดังนั้นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจังได้เทศพระเวสให้ฟัง เพราะว่าฝนต้นสายไปเหตุคือฝนโบกขรพัด พุทธเจ้าเพิ่นจังได้เทศพระเวสสันดรให้ฟังตั้งแต่กกกันทศพร19พระคาถาไล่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 ไปจนหอดกันนคร เห็นบ่หมู่เฮาจังได้มีฝนโบกคารพัดมีหนามมีใน ได้มีเครื่องห้อยเครื่องพันบูชากระถากันได้มีผลหมากหลากไม้เขาพันก้อนหมากเมียงบูชา ถูกเทียนพันเครื่องห้อยเครื่องพันเครื่องบูชานี่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นบุญฟังเทศพระเวทบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติถือว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่ ชาติสุดท้ายขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเป็นบุญที่ทำได้ยาก หนึ่งเป็นบุญที่ทำได้ยากในทางพุทธศาสนาสอง ในทางโลกเฮ้าเป็นบุญซึ่งแสดงออกถึงความสามัคคี เข่าพันก่อนกาพันหมากกาพันเมียงกาพันผู้กาพันเทียนกาพันถูกกาพัน ผลหมากหลากไม้เครื่องห้อยเครื่องพันเพิ่นบาทแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีความมีน้ำใจต่อญาติพี่น้อง ได้มาซอยกันเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวบ่แล้วเด้บุญพระเวท ดังนั้นเพิ่นว่าผู้ใด แต่ฟังเทศพระเวท13กันพันพระคาถาจบในมือหนึ่งมือเดียวอีเม ผู้นั้นสิได้ไปสวรรค์เด้อ สิบ่ได้ตกนรก สิได้ไปสวรรค์สิลงมาท่านพระศรีอริยะเมตโย หมู่เฮาคือสิได้ยินอยู่ดอกนอว่ายุคของพระศรีอริยะเมตไตรโยมันเป็นจังใดมันบ่มีโควิดจังสี่เด้ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นห้าตำปอดติ มันบ่มีจังสี่ยุคศรีอริยะเมตไตรโยนโอ้ยล้วนแต่แนวสมบูรณ์คนก็บ่มีคนขี้ลาย คนก็มีคนงามๆดังนั้นหมู่เฮาจึงได้เอาบุญพระเวทเป็นบุญประจำปีของเฮาภาคอีสานถือว่าเป็นบุญใหญ่ ฟังเพื่อเสริมสติปัญญา ฟังเพื่อนำมาใส่ในชีวิตเจ้าของว่าพระเวทนมัสสีเพิ่นฮักกันซำใดถึกไล่หนีออกจากเมืองแท้ๆเพิ่นยังบ่ถิ่มบ่ปะกัน เพิ่นสีดีสีชั่วสียังใดเพิ่นก็ไปนำกันตลอด องค์พระเวสสันดรเพิ่นทำท่านบ่ขี้ที่นี่เหนียวเฮ็ดด้วยใจใสบริสุทธิ์ด้วยใจใสท่าน ให้เฮาฟังเอาเรื่องเอาเล่ามั่น เด้อเอาบัดที่นี่กะ ที่เดี๋ยวขอยุติลงปงประชาธรรมในการ บรรยายธรรมต่อไปที่ได้หันหน้ามาถวายตำแหน่งหน้าที่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ขึ้นสู่หอธรรมาสน์ ว่าเพิ่นสิรับตำแหน่งใดหน้าที่ใด เมื่อนี้ได้รับเมตตาธรรมจาก อาจารย์ มหาพัชรากรใครจะบ่ผิดเนาะอาจารย์มหาเป็ด พี่น้องเฮาสิคุณหน้าคุณตาอยู่เมื่อนี้ที่ได้มอบหมายถวายตำแหน่งให้เพิ่นหน้าที่แรกคือเป็นพระนางพุทธดี หน้าที่ที่สองก็คือพระนางมัทรีเพิ่นผู้ไข่โกมูเพิ่นพระกรุงเทพคือสิเป็นนางเอกได้คือโกมูนั่นเพิ่นสวัสดีหมู่เจ้าแล้วสวัสดีเพิ่นแน่ที่ล่ะ จังทันแฮ องค์ปริวัติผาดกันมานี่ หลวงพ่อนั่งอยู่กลาง ท่านพระอาจารย์ปุณณวัฒน์ หรือหลวงพ่อบก เมื่อนี้ นักเทศน์เมื่อนี้สั่งน้ำหนักใช้กันแล้ว สูสีลอยขึ้นสู่องค์ แต่ว่าเพิ่นลอยเติน ลอยเศษเมื่อนี้ที่มอบหมายตำแหน่งให้เพิ่นหน้าที่แรกก็คือพ่อพระอินทร์ หน้าที่ที่สองก็คือพราหมณ์ทั้งแปดจากเมืองกะลึง และหน้าที่ที่สามก็คือพราหมณ์สูศก เมื่อนี้พราหมณ์กับพราหมณ์ซวยเด้อ ไม่ออกฟังเทศก็ไม่ออกซวย และก็สิได้ประคับประคองหน้าที่แต่ละกันแต่ละกันซอยๆกันไปจนจบ13กันพระปกถา ส่วนเก่ากับผมอาตมาภาพพระอาจารย์ลุงโรจน์วรธรรมโม วัดบ้านม่วงตำบลตะกาดอำเภอกันทราจังหวัดศรีสะเกษเมื่อนี้อาศัยเป็นนักเทศแทน ครูบาอาจารย์เพิ่นเดินทางมาบ่ทันก็เลยมาว่าแทนเพิ่น ก็สิได้รับตำแหน่งองค์พงเพศเวสสันดร และหน้าที่เป็นผูกเป็นกันซอยกันประคับประคอง เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปขอเชิญมวลหมู่คณะญาติพี่น้องหันโสตะทั้งสองมารองรับรถพระธรรมเทศนาสืบต่อไปด้วยสัจจะเคารพเป็นอันดีเทินมง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอสาจุนทเนนะปุชาตุมเหสุเมคตา ตุมหาทิทัสสะพุทธัสสะมาตาหิสังอนาคันตันติ นมัตุรัตนตยสะขอถวายความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่เราชาวพุทธบริษัททั้งสี่เร่งทำความดีเพื่อความสุขความร่มเย็น ของชีวิต ขอถวายความนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์เจ้า ผู้เป็นบุรพาจารย์เป็นบุญญาเขตเป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นผู้สืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา ธรรมิกทานวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ ผู้ได้รับแล้วซึ่งญาจนธรรมคำสมมุติสมัญญาฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณเจ้าธรรมาสโนน ได้มาโยกย้อนโอนตำแหน่งให้อาตมาภาพรับตำแหน่งแสดงหน้าที่แรกก็คือหน้าที่ของพระนางผุสดี ผู้เป็นเอกอัครมเหสีขององค์อมรินทร์อินทาธิราชผู้เป็นปราชญ์ในเมืองแมนแดนสวรรค์ ส่วนหน้าที่ที่สองนั้นก็คือหน้าที่ของพระนางมัททีแต่ว่าหน้าที่นั้นยังได้ไม่ได้มาถึง อาตมาภาพก็จะได้หันมาว่าหน้าที่ของพระนางผุสดี เป็นลำดับสืบต่อไปมีเนื้อในใจความว่าในอดีตการชนานคันพระจอมธรรมวิปัสสีบังเกิดมีในโลกานาคราเมืองหนึ่งนั้น ชื่อว่าพันธุมวดีพระราชาชื่อว่าพันธุมาราชมีสองนางนาฏราชบุตรีของบุรีเป็นสง่า ชาวเมืองขึ้นเขาส่งมาซึ่งแก่นจันแดงกับดอกไม้ทองของบูชามาถวาย พระองค์พระราชทานแก่นจันแดงแก่ธิดาผู้ใหญ่ส่วนดอกไม้ทอง ทรงพระราชทานแก่ธิดาผู้น้อย ทั้งสองได้นำไปบูชาแก่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบแทบเท้าแล้วธิดาผู้ใหญ่จึงปรารถนาว่าด้วยเดชะฝุ่นจันแดงของแพงนี้ ข้าเกิดที่กำเนิดใดอย่าไร้ผลขอให้ได้เป็นมารดาทศพลความยากจนทุกไร้อย่าได้มี ภคินีผู้น้องประคองต่อใจจดจ่อสุวรรณามาลาหอมเนบกับอกยกถวายไหมดมดอมให้เปรียกพร้อมรอยบุภาอุลามี จากวันนั้นนานวันแต่ตายเกิดถือกำเนิดกิ่งนิสราธิดาหมาย อุรัชชาสุธรรมมาสองนามกายกัสสปะพุทธรรมนายให้ได้ดี อุรัชชาน้องนุชนิพพานแล้วส่วนพี่แก้วสุธรรมมาพลาน้อยจุติแล้วจากเมืองฟ้าดาราลอยนามนาดน้อยผุสดีศรีวรกัญญา เป็นเอกองค์มเหสีอินทิราชในปราสาทดาวดึงส์พึงสวรรค์ การก่อนมาบุญเคยสร้างหมดกลางคันจำต้องหันลงสู่ดินทินโลกีก็มีนักกาละครั้งนั้นเล
ธรรมิกถา โรโอกาสนี้อาตมาภาพได้รับแล้วซึ่งคำสมมติสมัญญาฉันทานุมัติ จากพระอาจารย์ธรรมาสโนน ได้ยกย้อนอนตำแหน่งให้อาตมาภาพรับตำแหน่งหน้าที่แสดงของพระอินทาธิราช พรามพึกธาจารย์ทั้งแปดพรามโชชกมันในหน้าที่อื่นยังมาไม่ถึงก็จะได้ดำเนินหน้าที่ขององค์อมรินทร์อินทาธิราชไปตามบุพโยชน์ของตนมีเนื้อในใจความว่า สังโฆเทวราชาปัญจบพนิมิตตัง องค์สมเด็จอมรินทร์อินทาธิราชผู้เป็นปาดในเมืองแมนแดนสวรรค์ ทรงทราบเหตุแจ้งได้ภาคจากรากัน พระทรงธรรมจึงพาผุดสดีไปพักยั้งที่วัดถีมโนทยาน บอกน้องคานอย่าเศร้าใจอะไรหาน้องจากภาคจากเข้าของเรเงินตา อย่าโศกาอาวรณ์จงขอพรตามต้องการหันเข้ามาเก่าตานกระแสเรื่องคำก่อนทศพรกันกอกยอกประเดิมด่านซอน ตามคำสอนเจ้าดกแหลกกระแสธรรมอันลำคากล่าวถึงนั่งเทพฟ้าผมเมียเงาทานพระอินทร์พจดีนั่งได้เส้นบนเก่าเตธรรมาเสได้ร่องปางป่าจากสวรรค์เวียงแก้วนั่งได้เบิดบนแล้วจำใจเสียได้ห่างเสียได้ไล่ลาข่างระลางโคโซนแนวโยบได้อีกแล้วจะเงินแอวขอพรพุทธดีงามงอนปรารถนาให้จ่าอ่างอานิสงส์ที่น้องสั่งได้เบิดลงพอมพังขอแม่ก่อนคำพุทธดีนาดน้อง น้องลาด่วนลงพี่ถอน
ตังสุตวาคันพนางผุสดี ได้สดับคำวจีสวนีสามีตัดจึงเอื้อนอัดออกเอ่ยเผยว่าจาว่าภัสดาเจ้าข้าเอ๋ย กระหม่อมฉันไม่เคยฟังแต่ก่อนมาภัสดาจงรังเกียจหรือชิงชังกระหม่อมฉันแต่ประการใดจึงขับไล่แต่โดยอ้อม ใช้วาจาเกลี้ยกล่อมกระหม่อมฉันแต่ก่อนนั้นพระองค์รักเหมือนในเนตรบัดนี้พี่หาเลดแกล้งกล่าวเหตุใส่ภรรยาหรือความจริงนั้นมีประการใดน้อพระเจ้าพี่ หม่อมฉันคือจังได้ยินว่าเมิดเมิดไต่ไต่จังสั่นพระเจ้าพี่
เป็นจังสีดอกพุทธดีเอ้ย เดี๋ยวนี้บุญของพระน้องนั่งได้เบิดลงพร้อมพังแล้วเด้พุทธดี
โอ้อันเว่าอยู่นี่แมนบุญของพระน้องนางเหมิดแมนบอพระเจ้าพี
แม่ น
เอาคือจังใดจังว่าบุญของพระน้องนางเหมิดคือจังหักจังหอมอยู่น้ำกันพระพี บุญพระน้องนางคือเหมิดดอกจังสี่เป็นแท้ดอกเหตุใดพระเจ้าพี
เปิ้นว่าบุญของพระน้องนางพุทธดีในเบิดลงพร้อมพังเพราะว่าเกิดปัญจบุพนิมิตหาอย่างหาประการเกิดขึ้นจะต้องลงไปสั่งสะสมเอาบุญญาบารมีใหม่ในเมืองโลกมนุษย์จังสันละพระน้องนาง
โอ้แสดงว่าบุพนิมิตนั่นเกิดขึ้นกับเทวดาองค์ใดเราเทวดาองค์นั้นจะ